สวัสดีครับ ชวนชมนะครับ Toyota Mighty-X Plus นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ สวยมากๆนะครับ เจ้าของดูแลไว้ดีนะครับ เปิดมาที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถอยู่ชลบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจรีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ อาจจะจอดไม่นานนะครับ สภาพนี้ถือว่าสวยมากๆเลยครับ ใครเน้นเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วก็ดูแลไว้เนียนกริบเลยครับ เรียกว่าสวยเลยครับ ทั้งนอกและในนะครับ ชมดูก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เน้นเอาไปใช้งานรับรองไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้ก็อึดทนถึกนะครับ ถ้าใครใช้กระบะก็จะรู้ดีว่า มันแข็งแรงขนาดไหนนะครับ ลองชมดูนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่เน้นหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ก็เป็นแคปนะครับ สภาพสวยครับ ลองชมดูก่อนเลยนะครับ ว่าสวยถูกใจหรือเปล่า นี่นะครับ นอกในถือว่าสวยมากเลยนะครับ สภาพแบบนี้ดูแลไว้ อย่างดี ก็ชวนชมนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตัดสินใจโทรหาเจ้าของเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรหาเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ